หรืออาจารย์ไปนะครับ ก็เรียกกันไปก็ได้นะครับ เราก็จะมาเริ่ม กันนะครับ โดยที่เดี๋ยวผม อาจจะขอเปิดคลิปคลิปหนึ่งให้ดูนะครับ ก็ ทำมาเพื่อโครงการนี้อาจจะเป็นการนั่งพูดคล้ายๆคอนเทนต์ทั่วไปอะแหละเข้าถึงง่ายหน่อยนะครับ เกี่ยวกับ S&OP และ ภาพรวมทั่วไปของ Logistics Supply Chain นะครับ นี่ก็จะเอากล้องอย่างเดียวนะครับ ก็ต้องเถิบมาตรงนี้ โอเคนะครับ ผมขยับตรงนี้ไม่ได้เลยใช่ไหม ได้นิดหน่อย โอเค ได้ โอเค ก็เดี๋ยวจะเปิดคลิปคลิปหนึ่งให้ดูนะครับ ก็ตั้งใจทำมาให้โครงการนี้ เสียงนี้ สักครู่นะครับ
อันนี้คือมองกล้องไหน เกี่ยวกับ Logistics Supply Chain ใช่ไหม กว้างอยู่นะ คือผมมองว่านะวงการของ Logistics Supply Chain เนี่ยคือมันจะ พัฒนาไปตามเทคโนโลยีของโลกเสมอ แล้วก็มันส่งผลดีแน่นอนแหละต่อด้านการเพิ่มประสิทธิภาพขององค์กรในทุกๆด้าน ก็คือในทุกๆด้านของสถานประกอบการเลยแหละที่แบบต้องการที่จะพัฒนาดังนั้นการศึกษาเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับ Logistics Supply Chain เนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านการผลิตด้านคลังด้านการขนส่ง หรือการบริหารการจัดซื้อก็แล้วแต่มันเป็นทุกสิ่งนะที่สถานประกอบการอ่ะควรที่จะติดตามมันตลอด เพราะสุดท้ายแล้วเทคโนโลยีของ Supply Chain อ่ะมันก็พัฒนาตามเทคโนโลยีของโลกอยู่ดี อย่างที่ทุกท่านเห็นนะเทคโนโลยีของโลกอ่ะมันเร็วมาก ทุกวันนี้อัปเดตกันทุกอาทิตย์หรือทุกเดือนเลยด้วยซ้ำดังนั้นเทคโนโลยี supply chain อ่ะมันโตตามเทคโนโลยีของโลกแน่นอน แล้วก็ประสบการณ์ในช่วง 3-4 ปีหลังนะผมก็ได้เป็นที่ปรึกษาในด้าน Data Analytics ซะส่วนใหญ่ ก็ได้เห็นเลยว่าจำนวนครึ่งๆเลยนะของสถานประกอบการที่ได้เข้าไปให้คำปรึกษาเนี่ยยังไม่ค่อยได้มองเรื่องของรากฐานของ Database ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะ แต่ในบางองค์กรเท่าที่พบมานะ ไม่ได้จัดทำ ERP บนพื้นฐานของฐานข้อมูลที่จำเป็นต่อการพัฒนาองค์กร เพราะว่าในบางอุตสาหกรรมดำเนินการมา 30-40 ปีแล้ว ก่อนที่จะมีเทคโนโลยีเข้ามาช่วย ก็ทำให้อาจจะไม่ได้ติดตามมาตลอด ในยุค 10 ปีให้หลังนะ จนถึงปัจจุบันและอนาคตเนี่ยสุดท้ายแล้ว Data เป็นตัวชี้นำทางให้กับสถานประกอบการ ไปในหนทางที่ดีที่สุดเสมอ คือมันก็ดีกว่าไปงมเองแน่นอนอยู่แล้ว สวัสดีครับ ผมฤกษ์อรุณ เจียมสวัสดิ์นะครับ มาจากขยับ Creative Solution นะครับ คือปกติก็เรียกกันว่าไปอะนะ แต่ว่าบางวงเขาจะเรียกกันว่าไปขยับ ก็คือเอาง่ายๆ เอาไปกับขยับอะไปรวมกันเป็นไปขยับ คือก็เริ่มต้นนะจากการเป็นพื้นฐานด้านวิศวะอุตสาหกรรม ได้มาเป็นผู้ที่ให้บริการกับสถานประกอบการภายใต้กองโลจิสติกส์กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ก็ตั้งแต่ช่วงที่เทคโนโลยีสารสนเทศอะเริ่มที่จะเข้ามามีบทบาทในอุตสาหกรรมของประเทศไทย คือเราเห็นว่าองค์ความรู้ในวิชาชีพที่เป็นอุตสาหการเนี่ยมันนำไปช่วยพัฒนาสถานประกอบการได้หลากหลายมุมมองเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านที่สถานประกอบการเกิดปัญหานะ เราก็เข้าไปช่วยแก้ปัญหาเหล่านั้นได้ หรือว่าด้านที่สถานประกอบการต้องการพัฒนาศักยภาพด้วยเช่นกัน ผลงานชิ้นเอกเหรอ ก็จะมีอยู่ตัวหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ใน field ของอุตสาหกรรมนะ แต่ว่าเป็น field ที่น่าสนใจนะครับ จะเล่าให้ฟังสั้นๆ คืออันนี้เป็นผลงานระดับโลกนะ ที่ได้มีโอกาสได้เข้าไป set up ระบบให้กับเขา คือเราเป็นบริษัท Creative Solution ใช่ไหมแต่ว่าเรามีพื้นฐานในด้านของวิศวกรรมอยู่ด้วย เราก็เลยเป็นบริษัทที่เป็นมากกว่าการผลิต media แต่ว่าเราสามารถเซตระบบด้วย logic ของวิศวกรรมได้ ซึ่งเราก็ต้องบริหารประมาณ 40 ประเทศ ซึ่งที่ผมอยากให้มันเป็นผลงานชิ้นเอกนะ เพราะว่าที่ไปทำทั้งหมดอ่ะ ผมทำจากโปรแกรมฟรีทั้งหมดเลย คือไม่ต้องจ้างโปรแกรมเมอร์นะ มาทำ ERP เลย แต่ว่าเราได้โมดูลที่เทียบเท่ากับ ERP ในประเด็นที่เขาต้องการที่จะพัฒนาหรือสนใจที่จะพัฒนาจริง ๆ เพราะว่ายุคนี้มันมีทั้งแอปพลิเคชันใช่ไหมหรือ web app อะไรต่างๆอ่ะเข้ามา support หมดแล้ว และที่สำคัญก็คือคนทั่วไปอ่ะสามารถเข้าถึงได้ไม่จำเป็นต้องเป็นโปรแกรมเมอร์ก็ได้ งานของที่แบบ Creative Solution ทำอะไรบ้างครับหลักๆก็ทำ2ด้านนะครับ ด้านแรกนะก็จะเป็นด้าน Creative เลย ซึ่งยุคนี้นะมันเป็นยุคที่ Creative อะมันไม่ใช่แค่การถ่ายวิดีโอสวยๆ หรือว่าการสร้าง branding เหมือนยุคสมัยก่อนละ คือองค์กรในยุคนี้นะต้องผันตัวมาเป็นบริษัทที่ผลิต media ได้เองละ คือการทำ media มันไม่ใช่เรื่องแค่แบบความสวยงามหรือสร้างภาพลักษณ์หรือสร้าง loyalty อะไรเหมือนสมัยก่อนแล้วใช่ไหมแต่มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้ฐานข้อมูลเร็วและ real time รวมถึงการทำ Market Validation นะครับหรือว่าการทดสอบตลาดเพื่อหา Market Insight เนี่ยเพื่อที่จะช่วยลดค่าใช้จ่าย ลดระยะเวลาในการหาข้อมูล รวมถึงทำให้เราเห็นโอกาสจาก Insight เพื่อจะส่งเสริมการตลาด และทำให้เราได้ฐานข้อมูลที่มีประสิทธิภาพจาก ฐานลูกค้าจริง แต่ถ้าเราไม่มีเรื่อง media หรือคอนเทนต์เข้ามาเกี่ยวเนี่ยการที่เราจะทำเรื่อง Market Validation นะค่อนข้างที่จะใช้เวลานะครับไปทำแบบสอบถามอะไรกันใช่ไหมเหมือนสมัยก่อนเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วไงอันนี้ก็คือภาพรวมนะเราไม่ได้มองแค่ Creative ที่เรื่องสวยๆงามๆแต่เรามอง Creative ในเชิง Database และอีกด้านหนึ่งนะก็เป็น S&OP นั่นแหละหรือ Sales and Operation Planning โดยตัวนี้เราก็ทำเป็นสายงานที่ปรึกษานะซึ่ง S&OP เนี่ยเราจะสามารถทำให้การไหลของข้อมูลอ่ะมัน smooth โดยที่เราจะไปช่วยพัฒนาตั้งแต่ส่วนของ Operational Technical แล้วก็ Strategy โดยปกติก็จะเน้นไปเป็นส่วนในการที่จะทดสอบโมดูลที่จะทำให้ธุรกิจเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีของระบบหรือ logic ที่เราเอาไปช่วยพัฒนาหรือแก้ไขปัญหานั้นๆก่อน แล้วค่อยเริ่มต้นพัฒนาจริง คือหลายๆบริษัทมี ERP อยู่แล้วนะแต่ว่ามีบางโมดูลที่เขาแบบต้องการที่จะแก้ไขปัญหา ซึ่งตรงนี้เราจะเข้าไปช่วยในการเพิ่มศักยภาพ แล้วตอนนี้เทคโนโลยีสารสนเทศบางอย่างนะมาในรูปแบบของ AI แล้วใช่ไหมคือมันก็มีเยอะมากนะ มันก็อัปเดตมาในทุกอาทิตย์หรือทุกเดือนด้วยซ้ำทำให้องค์กรน่ะต้องเริ่มตระหนักถึงมุมมองอ่ะที่จะพัฒนาและเอาเครื่องมือเหล่านั้นน่ะมาช่วยแก้ปัญหาหรือเพิ่มศักยภาพในองค์กร ในด้านของ Logistics Supply Chain แต่ถ้าเราคิดว่าเราตันในหนทางการพัฒนานะ ลองกดสายโทรหากองโลจิสติกกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมดู คือเขาก็จะมีโครงการดีๆนะครับ มาเพิ่มประสิทธิภาพในด้านของโลจิสติก supply chain ให้กับสถานประกอบการ ซึ่งเนื้อหาเขาก็จะอัปเดตในทุกปีนะครับ และนอกจากอัปเดตทุกปีแล้วเนื้อหายังอัปเดตให้ทันโลกด้วยนะครับ ดังนั้น ก็อย่าลืมติดตามกองโลจิสติกกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมด้วยครับ ขอบคุณครับ เยี่ยม